จ้าแม่ทองพาเที่ยวจ้ะ เมื่อนี้โกโก้อยากไปซื้อขนมพี่น้องไอ้นี่แม่แม่ทองกำลังเตรียมของให้ นี่เขียนบิลนะเด้อจ้าเด้อนี่เอาใส่กระตาเดี๋ยวลูกเดี๋ยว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 อย่าเฝ้าโอ้ย เดี๋ยวเอาตังใส่ตะกร้าก่อน
หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเอาตังใส่ตะกร้าก่อน
ใส่ก่อนบักหลาใส่ก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวรอตังก่อน อยากไปอยากไปพี่น้องเอ้ยคันว่าไปร้านค้านั่น ไว้ปานเกียร์
เดี๋ยว เดี๋ยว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 บุญน่ะเอาตีนตบ
<laughs> จีว่าใส่เกียร์หมาผุนเด้อนี่
เดี๋ยว
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวรอตังก่อนอ่ะ อ่ะไป
มึงมึงมึง
อยากไปแห้งไปคักไปเนี่ย
ถือกระตาคือมาเป็นนังสั้นไปถ่ายอยู่ศูนย์ไป
ไปร้านค้าเดี๋ยวลูกเดี๋ยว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 
ไปถ่ายอยู่ศูนย์ไป
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มามามาแล้วมาไป ไปมานี่มานี่ อ่ะมามาไป ไป อ่ะบ่ทันเดี๋ยวโกโก้ไปซื้อของแล้ว โกโก้ซื้อของหน่อยครับ ไปไปจ่ายตังค์แม่ค้าก่อนกลับไปยัง มามามา ไป
เห็นบอกเออแต่แม่นตัวแต่ว่ามันลง
วางลงก่อน
แค่เอาตะกร้าใช่ไหม
แป้งห้า
บ่
นั่งรอแป๊บนึง
เดี๋ยวละ
เดี๋ยว
เอาบินไปให้ยังบินยังเอามาติไปให้
เดี๋ยวก่อน
ขนมสองห่อขนมหยัง
นั่งรอ
ขนมยัง
กับเอ็มร้อย
ขนมของเพิ่นน่ะแนวเพิ่นมักนั่นน่ะ
ข้าวโพดนี่บอก
แม่นเอาป๊อปคอร์น
ห้าสิบผู้ใด
นั่งรอ
แม่นห้าสิบอันมันบอก
แป๊บนึงรอก่อน
แก
อืม
ว่างั้น
โกโก้นั่งรอขนม
ได้สิเดี๋ยวเราจะวางอยู่ยายออก
เอามันมีเงินจักบาทอยู่หั่น
ได้อยู่
มีเงินจักบาทใครมีเงินจัก
ห้าสิบบาท
ห้าสิบห้าสิบ
บาท ห้าสิบ
เดี๋ยวยังอีกเพิ่ม ที่จะเอาแต่ขนม
อันนี้เป็นยี่สิบสามสิบ
แล้วแต่
แค่นี้บอก
สามสิบสองผ่านแล้ว
เอาสองห่อขนมสองห่อ
เอาสองห่อ
สามสิบสอง
อ่ะเอาเอาใส่กระตาให้เพิ่นกับเอาอย่างนี้
นั่งรอนั่งรอก่อนรอก่อน
นั่งรอก่อนนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ
เอ็มร้อยขวดนึง
นั่งรอแป๊บนึง
เรียบร้อย
อืม
เดี๋ยว ไปเหยียบหางมันเด้อบักหลามันสิโง่คือกัน มันบ่แน่เด้เหยียบหางมัน
ก่อนรอ
นั่งลงนั่งนั่ง
โกโก้อ่านั่งรอก่อนนั่งรอก่อน
นั่งรอ เออ
เดี๋ยวเงินทอนเอาใส่ในนี้ไว้
นั่งรอเดี๋ยวเพิ่นจัดให้อยู่ จัดอยู่เดี๋ยวบ่กันได้
มาน้ำลายหกแล้วรอไม่ไหวแล้วครับ
ได้ ผู้ใดสมมติ
อืม
อืม
สามสิบสองบาท
ไปกลับบ้าน
ตาไม่เออสิบบาท
เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูก่อนตะกร้ามีอะไร
เอาว่าแต่อันได้ยังยังเรา
ตะกร้ามีอะไร
เออเออเอาอยู่ในกระดาษไปกลับบ้าน
ไปไปได้ครบแล้ว
กลับบ้าน กลับบ้าน ไป
โกโก้ รอก่อนรอก่อน รอก่อน เจ้า วันนี้โกโก้ไม่ได้ซื้อกาแฟโกโก้ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เข้าไป ไม่เข้าไป อ่ะคุณ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูก่อนได้อะไร ได้อะไร โอ้ได้ถึงที่เลย นี่นี่บักมีใหญ่เด้อพี่น้องเด้อนี่บักขนุนใหญ่นี่โกโก้นอนเฝ้าบักขนุนใหญ่นี่ พูดหน่วยหนึ่งอยู่ข้างล่าง นี่ของโกโก้ อ่ามีอะไรมั่งอ่ะ นี่ ได้ขนม อ่าให้รางวัลเลย นี่ห่อนี่มันเอาห่อนี้ใช่ อืมไม่ไม่ได้กาแฟ วันนี้ไม่โกโก้ไม่ซื้อกาแฟ
เขาเขาเขาบ่ได้นั่นบอกเขาบ่ได้เอาให้ตัดให้จังได
บ่บ่บ่ได้เขียนรายการไป
เอา
บักบักมีใหญ่พี่น้องบักขนุน
นั่งรอก่อน
โกโก้เฝ้าบักขนุนนี่ ได้รางวัลมาแล้วนั่งกินแล้ว
นี่นะยางมันมีถือไปเบิดน้ำขาน้ำแข็งมันมันโหลดจังได
เฝ้าดีหลายฮะ
เออ
เฝ้าดีหลายเฝ้าบักมี่พุ่นน้อยหนึ่งในมัดใส่อันหลักไว้
<laughs> ลมแกง <laughs> มันควรน้อยลมแกงมันไปมัด มันเปิด
อีกอาทิตย์หนึ่งอีกอาทิตย์หนึ่งได้กิน
เออใบมันเหลืองเลยนี่
นี่นี่นี่กระตากระตาไอ้คู่ใจเออของโกโก้ อ่าถ้าได้กระตานี่ได้กระกระตาเป้ากับไปพี่น้องไปร้านค้า มักคักมักเนี่ย ไปมือละสิบเทื่อกับบ่คำ ขยันไปคักร้านค้า อร่อยไหมครับโกโก้
นั่นแหละมันก็เบิ่ง
โกโก้อร่อยไหม
เยี่ยมจะมือขนมนี่แล้ว
อ่า สวัสดีค่ะแม่ทองพาเที่ยวค่ะสวัสดีจ้าบ๊ายบายเดี๋ยวรอคลิปหน้าจ้า เดี๋ยวคลิปหน้าโกโก้สิไปซื้อหยังให้เบิ่งค่ะเดี๋ยวรอรอตามติดตามคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสวัสดีจ้าแม่ทองพาเที่ยวโกโก้บ๊ายบาย love love สวัสดีจ้า